สวัสดีคุณขูาทุกท่านเมือนี้ทางซูซเฮาเองจะมารีวิวเนาะเป็นอิซูซูรีแม็กเนาะเป็นตัวตามซีพูดูแล้วทุกท่านเด้อรถสายเลิฟเนาะปี2017แด้วทุกท่านอ่าระบบไฟเป็น LED เป็นดุลไม้เนาะทุกท่านเนาะต้องามทุกท่านอ่าเป็นสีงูดินแด้วทุกท่านเด้อสีงูดินเนาะรถจำเดิมสภาพเดิมเนาะจักเดิมสีเดิมแม็กเดิมเนาะทุกอย่างเดิมท่านเคยแกะเคยแปลงยเนาะ ใจสดใจพนได้ใจกรสหาสามสิบเอร์ดสุขานเนอร์ลอกเกลียตำตเนาะูนจุดเก่าเก่ารนต์เดสขาอร์ลดทุกขันในชนนย์เหาเนาะสำหรับศูนมือสองสาขาสองสองอนครปัตีเนาะเมนดอกเกียตำตำูนจุดเก่าเก่าอร์เซ็นตเดสุขาน,น,น,นเรดี๋ยวพาสุขานไปเบิ่งหอบขันเนาะเป็นอินสุรีแม็กเนาะ เซตอีกนะเซตดีดีนะสีประตูบงตับรถก็งามไม่หม่ทุกท่านใจสดใจพรอนได้เนาะคันใ้ไปไหนไปตัวโอ้งามแหงเนาะเสริมแม็กเสริมยังรอหล่ออีกตัวโอ้งามแหงตัวไรบอคับคนนเนาะเขาแกะไข่เขาลัดแปลงห้เขาเซะไข่ไม้เบิร์ดต่อสุขารเนาะลูกค้ามาบนบลูเตอร์จริงเนาะ สนใจเอาแท้เนาะเอาเสกพยังให้ใหม่เบิร์ตเก็บเพยให้เบิร์ตไรโบคาร์โรบเน่เรื่องสีเรื่องยังไรเบิร์ตมันบาดมันยังเนาะเก็บพยังให้ใหม่เบิร์ดเยอะสุด้ยอะราค,ค 6, 800, า,ข,า,คค 6, 800, าขัานี้ถืออยู่หกแสนแปดหมื่นบาทเด้อมาเบิงรถตัวจริงสามารถโอรุ่มกันได้ดุดได้ด้วยสุดขั้นเนอะหกแสนแปดหมื่นบาทราคานี้มาเบิงรถต่อรองก็ได้เนาะเอกสารครบเนาะพร้อมโอนซื้อทุกทุกแขนเลย มคนซื้อตุกแข้งได้โอเคเดี๋ยวพาทุกท่านไปเบิร์ไก่เนาะเกไก่ปิดต้า LED เ,เ LED นี่ย LED เนากระจ้าน้ำมาจากอีกชุดเนาะปุดคนยังไที่ใช้ด็ d เนาะ LED เนาะ จักรเลยรถจากูน้นบานเท่านะกขอข้อซองหกสีนนู่นย์เนาะบตั๋มโบปีแน่นอนจักเดิมเดิมกทงแม็กเดิมเดิมเนาะมันากงานด้ยรถเสียประสีเสียขัดออกขระทางอย่างเดียวเบืดเนะาะกระทางเสียปปีเดอร์อยู่ขันนเนาะ ต่อยเลยเสร็จออกมาหลาดเนาะขาเนดิน una, จิตามแหงเนาะเันกรการผ่านเนาะเอาการสุนเบืองลังอกเนาะเพือเป็นสุขาแตงได้สำหรับู <t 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 ุค้าที่มะ เบิ้งมาเอาเนาะตัวนี้เขาจะเกะบไข่ไห่ไม้เด้อสีนี่เนาะก็เป็นหอยขีดจากเระเดื่อมเนาะลูกค้าบอกมาเข้าเก็บให่ไม้เด้อลูกค้าเด้อตัวนี้เด้อสปอร์ตัวนี้เขาเก็บให่ไม้เนาะตัวแรกอุขารบคนนี้เก็บให่ไม้เด้อสีมันยังต่างกันอยอ Okay. อโอเคเดี๋ยวพาวทุกท่านไปเบิ่งข้างในรถเด้อร์อาข้างในงามๆคุกฐานเลาะภาพเป็นเดิมงามๆเลยยังเนาะหกแสนแปดหมื่นบา,าทราคาเนี้ยมาบน,บน sao mà sao lại chọn ít sơ sài vậy bác, em làm được. ปีสองพันเจ็ดนีดเนใส่สองพันเารถสายเดิมขาเปเดิมบนตามโบปีแน่นอนกันไเนาะห่พบล็อกสุกโตยังยูจะขาเป็นเริมเลยแานนี่เปีแน่นอนเนาะ Kan, kayaknya โอเคนอนเดียวจะพา,าทุกท่านมาฟังเสียงรถเนาะเสียงรถอ่าเขยมใหม่กับงาม,งาม,างงมาเลยทุกท่านเจียงนัาเี่มนรถทุกท่านนรถเดนได้สามหมื่นสัดร้อยเก้ิบหกกิโลเมตรเนาะคือว่าเดนได้ตำทุดเายทุกท่ทานเนาะสามหมื 30, ่น ใส่งานโบกทัดไรเนาะแล้วก็ปีแอร์เย็นสบายสุดทันโอเคเดี๋ยวพาทุกท่านไปเบิ้งทางหนอกเนาะทางหนอกฝั่งเสาฟั่งสันยังคบเนาะสำหรับโดดโดดโดหนีเนาะตาหลอกตาเดี่ยวยังไหนเวิร์ตาตำตาสูงเนาะอ่าเดี๋ยวพาไปเบิง้ง ไายนอกาะ ต้องต้ต hmm. no. ้องต่ำบูปีแน่นอนเนาะยิ่งคน้ห่เนาะเริม เเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมทักทายสบายดีนเขามาได้เด้อกก็เจ้าอีซุซุรีแม็กขันนี้เนาะปี2017สายเดิมเด้อทุกท่านเด้อราคาถืกอยู่680,000บาทราคานี้มาเบ,นบนิ่งนตัวจริงสาม,มารถโทรลูมก็ได้เนาะเขาเข้าขใ,ใจเลยทุกท่านเด้อ